กลีบบางทำยังไงถึงจะให้เป็นยางเปลือกกลีบนั้นหนาขึ้น คุณพี่อุ้มคงนครถามเข้ามานะครับ คืออย่างนี้ครับ เปลือกยางนะครับ ถ้าเราเปิดกรีดใหม่นะครับ ปีแรกนะครับ เปลือกมันจะบางนะครับ ปีที่ 2 ปีที่ 3นะครับ มันก็จะเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรากรีดไปแล้วนะครับ 4 ปี 5 ปีแล้วนะครับ เปลือกยางยังไม่หนานะครับ นั่นแสดงว่ายางของเราพร่องสารอาหารแล้วนะครับ ในการสร้างเสริมเปลือกนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันหนาเร็วๆนะครับ อยากจะให้มันเปลือกหนาท่อน้ำยางเยอะครับ เราจะต้องเสริมสร้างโดยวิธีการให้แร่ธาตุหรือว่าให้ธาตุอาหารที่มันครบตามที่ยางพาราต้องการครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจน แคลเซียมนะครับ แมกนีเซียมนะครับ พวกนี้จะสร้างเนื้อเยื่อสร้างน้ำยางนะครับ สร้างทุกส่วนนะครับ โมลิบดีนัมนะครับ ทองแดงพวกนี้นะครับ สรุปเลยก็คือทั้งธาตุหลักและธาตุรองและธาตุเสริมนั่นแหละครับ ให้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบธาตุเขาครับ แล้วเขาจะสร้างนะครับ สร้างน้ำยาง สร้างท่อน้ำยางนะครับ สร้างเปลือกให้หนาขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันสร้างเร็วครับ มันก็มีปุ๋ยจำพวกที่ว่ากินได้เร็วนะครับ ก็เป็นพวกปุ๋ยน้ำนะครับ เราก็สามารถฉีดปุ๋ยน้ำได้เลยนะครับ มันจะได้สร้างเร็วๆ ซ่อมเร็วๆนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะมาช่วยตอบให้นะครับ